สวัสดีครับ สวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่าง นะครับ ช่องนี้เป็นช่อง น้องใหม่ ทางด้านการเกษตร แล้วก็อาจจะมีสาระทางด้าน เทคโนโลยีที่ เป็นอาชีพในปัจจุบัน ก่อนนะครับ คืออาจจะผสมผสานกัน แต่ว่าอาจจะไม่เยอะมาก แต่ที่ เน้นๆก็คือ อยากแชร์ประสบการณ์กับพวกกูรูต่างๆที่อยู่ในโลกของ YouTube นะครับ แต่เพราะว่าเราก็อาศัยพวก ท่านทั้งหลายที่เป็นกูรูอาจารย์หลายๆท่านเก่งมากครับเรื่องของการเกษตร นะครับ ก็เราก็ดูแล้วดูอีกดูซ้ำ ดูหลายรอบอ่ะ อาจารย์บางท่านเนี่ยผมดูหลายรอบมาก แล้วเราก็ได้แนวความคิดไป เรื่อยๆ จนมันถึงวันหนึ่งที่ เขาเรียกว่า ปีที่เราเจอ วิกฤตการณ์ที่ เป็นไวรัสโควิด 2019 นะครับ ซึ่งทุกคนเดือดร้อนกันไปหมดทุกคนเลย นะครับ แม้กระทั่งตัวผมเองที่ ทำงานที่มีความมั่นคงอยู่ก็กระทบ หลายด้านเหมือนกัน ก็เป็นสาเหตุทำให้เรา กลับมาต้อง มาดูตัวเรานะครับว่า เรา จะยังคงที่จะ ทำอาชีพ ที่ ไม่ใช่อาชีพที่เป็นอาชีพที่พ่อแม่เราทำมาหรือเปล่า คือโดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมเคยทำนากับพ่อกับแม่ตอนเด็กๆ แล้วก็ ช่วงเรียนมหาลัย ช่วงเรียน วิทยาลัยเนี่ย พ่อแม่ทำอาชีพเป็นเกษตรกร ฉะนั้น สายเลือดของความเป็นเกษตรกรก็ยังอยู่ในตัวผม ก็มีโอกาสเมื่อปี 2020 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เราโดนผลกระทบจากโควิด -19 มากนะครับ จน พนักงานอย่างเราเนี่ยก็ต้องมา เขาเรียกว่า ต้องมาอยู่ในช่วงของการ work from home นะครับ พอ work from home เสร็จเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้อง แบ่งใจให้ได้ว่าเราจะทำหน้าที่ของงานในหน้าที่ให้เต็มที่ หรือว่า เราจะ เอาเวลาบางส่วนเนี่ยมาทำอย่างอื่นด้วย ซึ่งตอนนั้น มันเป็นอะไรที่เราต้องปรับตัวพอสมควร แล้วก็ หลังจากที่เราเจอภาวะวิกฤตตรงนั้นเสร็จก็มาเจอกระบวนการที่เรียกว่าเคอร์ฟิว ประเทศไทยไม่เคยเจอเคอร์ฟิวมาก่อนเลยนะครับ ไม่เคยเจอเคอร์ฟิวแบบจังหวัดผมเองหรือว่าในพื้นที่ของผมเองเนี่ย ยกเว้นในภาคใต้เนี่ยอาจจะมีสถานการณ์ทางบ้านเมืองที่เขาอาจจะต้องมีเคอร์ฟิวแต่ว่าในส่วนของ จังหวัดในส่วนอื่นเนี่ยไม่เคยมี แต่ว่าเป็นประวัติการณ์ครั้งแรกตั้งแต่ผมเกิดมา มีเคอร์ฟิว ที่ต้องทุกคนต้องอยู่กับบ้านอยู่ในช่วงเวลา ที่ทางรัฐบาลหรือว่าทาง หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขากำหนดให้ นะครับ เป็นนโยบายเดียวกันเหมือนกันหมดทุกคนนั้นประเด็นก็คือ ตอนนี้พอเรามาอยู่ที่บ้านปุ๊บเนี่ย มันสถานการณ์มันแบบบีบคั้นมาก เราจะต้องเตรียม ตุนสินค้าไหม เราจะต้องทำอะไรไหม เราจะต้องมี ปลูกผักเอาไว้ไหม เราจะต้องอะไรไหม ก็เลยต้องเริ่ม กลับมารื้อฟื้นการเกษตรที่เราเคยเรียนตั้งแต่ตอน ประถมมัธยม แล้วเราไม่ได้ใช้นะครับ ปลูกผักบุ้งเอยนะครับ ผักบุ้งจีนเนี่ยเราเคยเอาบัวรดน้ำไปขุดแปลงเกษตรกัน ถ้าเป็นเด็กบ้านนอกนะครับ เด็กภูมิภาคเนี่ยก็จะเห็นว่าการเกษตรพวกนั้นเนี่ยก็จะคือจะขุดดินแปลงดินแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นผักบุ้งจีน คะน้ากวางตุ้งผักกาด พวกนี้เราก็กลับมาทำช่วงที่มันเกิดเคอร์ฟิวแล้วเรามีเวลาอยู่ที่บ้าน มีเวลาอยู่ที่บ้านยังไงรู้ไหมครับ ก็คือ ระยะเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปทำงาน ช่วงเช้ากับช่วงเย็น ไม่ว่าจะเป็นรถติดบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะมีเวลาเหลืออยู่ในส่วนของตรงนั้น คือเราไม่ได้เบียดบัง ในส่วนของเวลาทำงาน คือเคอร์ฟิวเนี่ยให้ทำงานอยู่ที่บ้าน ก็เหมือนเรา work from home ไปด้วย นั้นก็เลยมีเวลาแล้วก็ค้นหาตัวเองไปด้วยในตัว เพื่อจะ เราไม่รู้สถานการณ์มันจะประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวเมื่อไหร่ ช่วงนั้นนะครับ ก็เริ่มทำการเกษตร เริ่มทำการเกษตรก็เริ่มปลูกผัก ดู YouTube บ้าง ดู อาจารย์หลาย ๆ ท่านเขาพูดเรื่องของการเกษตร เราก็ได้แนวความคิดมาหลาย ๆ อย่าง ประสบการณ์จากการทำงานตรงนั้นเนี่ยก็มีเรื่องเล่าให้ฟัง คือ เราเนี่ยดูจาก YouTube มาเนี่ยอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยทำประสบความสำเร็จมาก หลายคนทำการเกษตรแล้วประสบความสำเร็จ แต่เราทำตามอาจารย์ทุกขั้นตอนเลยนะครับ ของเราไม่ประสบความสำเร็จ คือก็ จริงที่วันนั้นคือลงมือทำไปแล้วเนี่ยมันไม่สำเร็จ มันอาจจะด้วย ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆที่ มันไม่เหมือนกัน มันไม่เท่ากัน ภูมิอากาศ ภูมิ ประเทศ ภูมิ ดิน ปุ๋ย หรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็นการเกษตร อันนี้พวกนี้มันคือ มันไม่ได้ว่าจะประสบความสำเร็จไปตามอาจารย์ทุกท่าน YouTube ส่วนใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่มันประสบความสำเร็จ มันก็เป็นจริงอย่างที่อาจารย์ท่านพูดนะ ในกูรูที่ผมลองทำดู บางอย่างนี่ก็ล้มเหลว บางอย่างก็โอเค บางอย่างก็มีอยู่ในใจอยู่แล้ว บางอย่างก็คิดออกแบบเองบ้าง ดังนั้น เป็นที่มาที่ไปของคำว่าสวนเคอร์ฟิว 2020 ก็คือ เราทำการเกษตร เราค้นหาตัวตน ของเราบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะ พาครอบครัวพาตัวเอง ให้อยู่รอดจากไอ้ตัวโรคระบาดโควิด-19 นั้นก็เลยให้ตั้งชื่อเป็นสวนเคอร์ฟิว เพราะเราไม่เคยเจอเลย ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตผมไม่เคยเจอเลยไอ้การมีเคอร์ฟิวเนี่ย นั้นก็เลยอยากให้มันตั้งแล้วมันเป็นติดใจ ส่วนคำชื่อก็คือ บายนายช่างเนี่ยก็คือเป็นอาชีพที่ทำงานอยู่ปัจจุบันนี้ ก็ยังเป็นนายช่างอยู่ เป็นนายช่างโทรคมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของอินเทอร์เน็ต ฉะนั้นแต่ว่าวันนี้ล่ะได้ เข้ามา เป็นคลิปวิดีโอคลิปแรกที่จะทำ YouTube แล้วก็จะเอาขึ้นไป ซึ่งก็จะในเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยก็ จะเป็น ที่เราประสบความสำเร็จซะส่วนใหญ่ แล้วเดี๋ยวจะรวบรวมถ้า เราพัฒนาฝีมือที่พอทำได้นะครับ คือเราต้องยอมรับอย่างเดียวว่า YouTube เราไม่ค่อยถนัด แล้วก็เรื่องของการอัดคลิปวิดีโอต่างๆอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยถนัดเรายังเป็นมือใหม่อยู่ เป็นมือใหม่หัดขับ นั้น อะไรที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามา บอกเล่ากันเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กับ พี่ๆน้องๆเพื่อนเกษตร ด้วยกันนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นหลักวิชาการอาจจะเป็นเนื้อหาเป็นดิบๆบ้าง อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้าง อย่างนี้ก็ต้องขออภัยตั้งแต่คลิปวิดีโอคลิปแรกไปนี้เลย เพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะพยายามเอาให้มันเป็นเรียวเรียวที่สุดไม่มีการปรับแต่งไม่มีการ แอบอ้างอะไรที่มันแบบไม่ไหวจริงๆเราไม่ไปต่อแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเสียตังค์เหมือนกับเรา อะไรที่มันประสบความสำเร็จแล้วที่ว่าคิดว่ามันดีแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับอาจจะไม่ได้ดีที่สุดอาจจะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ให้เพื่อนๆได้เข้ามา ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการลงคลิปวิดีโอแล้วก็ที่มาที่ไปของชื่อสวนเกษตร เคอร์ฟิว 2020 บายนายช่าง ก็หวังว่าทุกคนทุกคน นะครับเพื่อนๆเกษตรจะให้การ ตอบรับกับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วย นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ